ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงครัวหรือว่ามาทำอาหารกันนะคะ ในเมนูนะคะ นี่นะคะตำมะม่วง ใส่ปูเค็มนะคะ ป้าเพรซซี่ไปได้ปูเค็มมานะคะ มะม่วงของป้าป้าก็สับเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ มะม่วงเปรี้ยวอ่ะอมอมมันนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนี้นะคะป้าเพรซซี่ก็จะมาตำพริกกระเทียมนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่คนทางบ้านเลยนะคะ ว่ากินรสจัดไหมนะคะ ก็โขลกเข้าให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะพอป้าตำ ละเอียดแล้วนะคะ ก็ไม่ให้ละเอียดมากกลัวกลัวลุงเผ็ดนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ นี่ค่ะน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ นี่นะคะใครจะเอากุ้งแห้งก็ได้นะคะป้าเพรซซี่เอ่อ เอ่อไม่มีนะคะ แล้วลุงคริสก็ไม่ค่อยชอบกุ้งแห้งเท่าไหร่ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ไม่ไม่ใส่นะคะ ก็นี่ค่ะ พอตำน้ำตาลปี๊บเราละลายแล้วนะคะ ป้าก็ปรุงรสเลยนะคะ ด้วยนะคะ นี่นะคะน้ำปลานะคะ ใครจะใส่ปลาร้ากะปิอะไรได้เลยนะคะ นี่ค่ะป้าก็จะตัดน้ำมะนาวนิดนึงนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะเอาที่เราชอบเลยนะคะ คือป้าเพรซซี่อ่ะตำแบบออกไทยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ มีหอมแดงด้วยนะคะ ตำมะม่วงนี่นะคะ อืมนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็คลุกเคล้าเข้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ ป้าไม่เอาลงไปตำเพราะไม่อยากให้เขาเละนะคะ ก็จะเอาเข้าโขลกๆนิดๆแค่นั้นเองนะคะ นี่ค่ะ คนเขาก็ใส่กะปินะคะ คนก็จะมีเกลือด้วยก็แล้วแต่นะคะ เอาที่เราชอบเนาะ เราก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะของป้า นี่ค่ะคลุกเคล้าเข้าให้เข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ตามด้วยปูเค็มนะคะ ก็แกะเอากระดองเขาออกนี้นะคะ นี่ใส่ลงไปเลยจะกี่ตัวก็เรื่องของเราเลยนะคะ ผมคิดกินไม่เป็นนะคะ ปูปูแบบเนี้ย แต่ป้าก็ใส่ไปแต่ป้ากินเอง ลุงก็ให้กินมะม่วงไป นะคะ นี่ใส่สามตัวเลยนะคะ นี่คลุกเคล้าเข้าให้เข้า กับน้ำของเราเลย ทีนี้เราชิมรสก่อนนะคะ ชิมรสชาติก่อนนะคะนิดนึง อืม เอาละมันนัวไม่นัวเท่าไหร่โอเคเพราะเดี๋ยวมีมะม่วงอีกนะ นี้ก็ตามด้วย มะม่วงของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ จัดลงไปเลยนะคะ นี่มากน้อยอุ้ยจัดไปเลย นี่ก็โยกเลยนะคะให้เขาเข้ากันเลย นี่ นี่ค่ะ อุ้ย เปรี้ยวปากเลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าไม่อยากอ่าตำนั่นมากกลัวปูเขาแตกแล้วแบบลุงเขาจะกินลำบาก พยายามไม่ให้โดนอ่าตัวปูแค่เอาคลุกเคล้าเขา เพราะอย่างเราปูเรานั่นกินได้ใช่ไหมคะอืม ค่ะคลุกเคล้าเสร็จก็ชิมรสเลยค่ะพอเราใส่มะม่วงไปแล้ว เปรี้ยวนัวนี่แบบว่าจัดไปเลยนะคะเอาที่เราชอบเลยนะคะ อืม เอา ไปอีกนิดนึง น้ำตาลอีกหน่อย อือฮึให้น้ำตาลนิดนิดนะคะ แต่อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเลยอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ สีสัน นี่นะคะ ไปชิมอีกรอบสิ นี่นะคะเดี๋ยวป้าไปสิขอชิมอีกรอบก่อน อืม โอเคละ โอเคแล้วค่ะอร่อยละ โอเคนะคะทีนี้เราก็ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ ค่ะก็หอมมากเลยค่ะลุงคิดไม่ไม่กินนะคะปูแบบนี้ก็ เออไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะก็ป้าก็เลยทำจัดนิดนึงก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะครับ
ตำมะม่วงใส่ปูเค็มนะคะก็เดี๋ยวป้าเพชซี่กับลุงคิดก็ ขออนุญาตชิมก่อนนะคะเดี๋ยวเราชิมด้วยกันค่ะ อันนี้ลุงคิดคงจะชิมจริงๆนะคะเพราะว่าไม่น่าจะเป็นเมนูที่ลุงชอบโอเคจัดการเลยลุงแต่ป้านี่ชอบเลย น้ำลายไหลลุงก็กินถั่วไปเพราะลุงก็ไม่กินนะคะปู
No.
ปูแบบนี้นะคะกินไม่เป็นดูดไม่เป็นมันต้องดูดดูดเอาน้ำเนาะปูแบบนี้ เอาน้ำมาให้
Mm.
กลัวเผ็ด
Spicy.
เผ็ด พี่บอกเผ็ด
Ooh.
ดูว่าไม่ชอบไง ก็เลย อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอกแต่เผ็ดไปสำหรับลุง
Mm. Spicy.
ฮะ
Spicy.
เค็มจริง ปูเค็ม
Ooh.
กินผักอ่ะ กินเผ็ดอ่ะเอาน้ำเอาน้ำมาให้ครับ ปูเค็มเค็มจริง
Sorry, Betsy. I cannot eat that. This I have to pass. I'm sorry.
อือฮึ
But this is too spicy for me. Ooh. Sorry.
กินไม่ได้เผ็ดๆแกไม่ชอบปูด้วยค่ะ ปูอย่างนี้กินไม่เป็นด้วย
But I stay with you.
ไม่เป็นไร
Huh? You can talk a little bit with me if you want.
อืมแกบอกว่าให้นั่งเป็นเพื่อนไหมแบบเนี้ย
Okay. Mm-hmm.
กินไม่ได้เลยเหรอ
Mm.
เมนูคนไทยแล้วเนาะอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมาก ถ้าไม่เผ็ดยูก็ไม่ค่อยกินหรอก
You can explain me why some people say somtam and say some people say papaya pok pok.
ผมคิดถามว่าทำไมบางคนน่ะถึงถึงอ่าถึงบอกว่าอ่าเรียกว่าส้มตำบางคนก็เรียกปะปายาป๊อกป๊อกอะไรอย่างเงี้ย
Mm.
เพราะว่าปะปายาป๊อกป๊อกเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราติดจากฝรั่งฝรั่งมั้งก็เลย เพราะว่ามีเมืองไทยมีฝรั่งเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
Mm-hmm.
เราก็เลยแบบสมัยก่อนคนไทยอาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรก็เลยบอกป๊อกป๊อกเพราะมันต้องป๊อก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 อย่างเงี้ยแล้วฝรั่งก็ชอบ
The Sakabe.
เออ ฝรั่งก็ชอบเรียกป๊อกป๊อกด้วย
Pok pok. Uh-huh.
บางคนก็เลยเรียกปะปายาป๊อกป๊อก
Okay.
ก็เมื่อเมื่อเวลาพูดกับฝรั่งเงี้ย
Ah, but if you talk with Thais, you say somtam, of course.
อือฮึ
Mm, okay.
ส้มตำถ้าอีสานก็ตำบักหุ่งอะไรอย่างเงี้ย
How's that Isan?
ตำบักหุ่ง
Samakun.
อือฮึ
<laughs> Okay.
ตำบักหุ่งใช่แล้วก็เรียกบักหุ่ง
Okay.
What you like ตำ in the Thai ตำไทย
Um, I like them with, of course, with mamuang. Mamuang. I like, but I, I like this sometimes too. But this is too spicy. But I like when the when the salad is very sour. Piao.
สลัดอะไร สลัด
Yeah, you asked me what I, I like. Tam.
อืม
Oi. <laughs> What was that?
กัด น้ำปู
Oh no.
โอ้พอดีน้ำเข้าตา น้ำปูกระเด็นเข้าตาเลยโซดามาหัวกลัวหัวโซดามาหัวเราะเยอะแม่เหรอลูกแซ่บเกิน
Chili in the eye?
แซ่บ No only this ไงมึงเนียไง
Oh, oh, dangerous, huh?
เออแต่เจลาก็บอกอันตรายอะเนี่ยใช่กินปูค่ะเค็มๆดียังกินอีกนะ
Uh-huh.
มีเนี่ยอันนั้นน่ะ potato tomato มะเขือเทศ
Marketed, but no chili.
อืมไม่ใช่
I have to take chili away.
Mm. I like ส้มตำไทย with a lot of a lot of peanuts inside.
เนี่ยปีนั้น
Mm-hmm. You put ปลาร้า
อืม
No?
Because I know you ไม่ eat ไงก็เลย
Mm.
ใส่แต่ปูกับน้ำปลา บอกใส่ปลาร้าไม่ใส่ใส่แต่ปูกับน้ำปลา
Okay. This crab come from ทะเล or
อือฮึใช่ปูทะเลปูเค็ม
oh okay.
แต่ถ้า ตำ
Salt water.
ป้าก็จะชอบปูนามากกว่า ปูปูปูเค็มเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นปูทะเล ตัวเล็กๆเขานะคะ
Mm-hmm.
กล้ามเขาจะแข็งๆเนาะ เนี่ยเขาจะอย่างเงี้ย ก็เหมือนปูม้าแต่มันเป็นตัวเล็กมั้งคะเขาเอามาดองเค็ม แต่ปูนาจะตำอร่อยตำส้มตำอร่อยดี ยำก็อร่อยนะคะเนี่ย ยำปูเค็ม อืมอยู่ก็เขี่ยกินถั่ว
Mm-hmm. Oh.
ไม่ไหวใช่ไหมไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ไม่ต้องกิน
Finish.
อือฮึเค็มๆดี อร่อยดี นี่กินผักสลัดเนี่ย
Mm-hmm. Hot tongue.
หืมคิดบอกว่าร้อน ร้อนลิ้น ร้อน too much เออ
Mm-hmm. Tongue. My tongue.
ลิ้น
Hot tongue.
ลิ้นร้อน มันเผ็ดไงคะ ใส่สี่เม็ดเองอะแต่พริกอันนี้มันเผ็ด สี่เม็ด four only นะเนี่ย
Only four.
ไม่ได้ใส่
Tastes like
sometimes you ก็ eat spicy เออบางครั้งก็กินเผ็ดอะลุงคิดอะ
tastes like forty. Tastes like forty. <laughs> forty chilies, really.
แกบอกว่าเผ็ดเหมือนสี่สิบเม็ดเลยเวอร์
Mm. Yeah, don't worry. I check the video if you.
no no four really
I'll check the video.
ดิดิดไม่ไม่ไม่ได้โกหก not lie four
Okay.
พี่บอกว่าเดี๋ยวจะไปเช็ควิดีโอว่าป้าใส่สี่เม็ดจริงเปล่าจริง อาจจะห้านี่แหละ
Ah, maybe nine, maybe eight, nine.
About it. No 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 more five.
Mm-hmm.
ปูอร่อยอะเค็มๆดีกินกับข้าวสวยก็ได้นะมันดูดเค็มๆดีเนาะ You want me eat? คิดมานั่งป้าดูป้ากินค่ะ ป้าก็อายนะเนี่ย อืมเปรี้ยวสะใจจริง เปรี้ยวเนาะ อืมอีกสักชิ้นไหม
No, thanks, I'm really full. <laughs>
ไม่ เอา
Really full, I cannot eat.
ค่ะ ป้าเปซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ตำมะม่วงใส่ปูเค็มนะคะ ส่วนใครจะใส่กุ้งตัวเล็ก หรือว่าจะใส่กะปิด้วย อีเปรี้ยว ก็ได้เลยนะคะ
เผ็ด ไม่ใช่เปรี้ยวเผ็ด
เผ็ดนิดนึงค่ะ นะคะ ก็เอาที่รสชาติที่เราชอบเลยนะคะ จัดไปเลยนะคะ ป้าเพรซซี่ก็มาทำให้ดูแล้ว มาชิมให้ดูแล้วนะคะกับลุงคริสลุงคริสก็ชิมไปนิดนึงนะคะ เผ็ด
To go drink yogurt and milk.
เวอร์ นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพรซซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรก็ติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งปิ๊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 งไว้ด้วยนะคะ เวลาป้าเพรซซี่มาอัพวิดีโอคลิป แบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพรซซี่แล้วก็ลุงคริสก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
Thank you for watching.
ขอบคุณนะคะ